ใจคนเก่งไป จากแข่ง สัปดาห์หน้าแล้วนะ ก็ง่ายอยู่สวย อืมมาถึงแล้วครับสนามบิน
इधर
สนามบิน
नहीं है, ट्रॉली उधर है।
ซาอุแต่เป็นเมืองอะไรไม่รู้
ट्रॉली के लिए फिर उतना दूर जाना पड़ेगा एक बार।
อันนี้เมืองอะไรพี่ ชื่อเมืองอะไร
सब राउंड पार्किंग है, इधर पार्किंग नहीं कर सकते।
इधर का ना उधर से लेके आएगा इधर।
อ่ะไปทีละคน
ได้อะไรเอกสารเอกสารนะ อ่ะ ตรงนี้บ่
เอาไปถาม
เอาแล้วครับกำลังมาแล้ว
ต้องต้องถามโทรก่อน
เอกสารเลยพี่
เออเอกสาร
สาร ถามมันให้พี่ผม ไม่จะคุยยังไง Ticket.
Give give me the name uh, for your your name.
อ่า
Read name before check. No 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 not uh read we yeah yeah.
ขณะนี้กำลังเดินทางเข้าไปที่เกตนะครับ เดินทางเข้าไปที่เกต จะไปเช็คพาสปอร์ตครับ เราก็มีตั๋ว ตั๋วเรา boarding pass เรา
ลงคอนเทนต์
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ สนามบินดัมมามครับ ประเทศซาอุดิอารเบีย กำลังรอขึ้นเครื่อง ไป ที่สุวรรณภูมิครับกรุงเทพ
ขึ้นเครื่องไปโน่นก่อน
ไป ไปต่อต่อเครื่องที่กาตาร์ก่อนครับโดฮาครับ ตอนนี้ครับอยู่ด้วยกันกับ อาจารย์กวางครับ อาจารย์กวางกับเทวันลูกพี่เทวันครับ นะครับหัวทองทองแดงๆ อันนี้คือบรรยากาศ รอบๆครับ อันนี้เข้ามาใน เกตประตูครับ ก็จะมี พนักงาน ต้อนรับสองคน กำลังเข้าเช็ค boarding pass Yes, sir.
You make video?
Yeah.
Huh?
Thank you. เข้ามา ขณะนี้เครื่องกำลังจะ วิ่งเข้ารันเวย์ เพื่อเตรียมตัว ขึ้นสู่อากาศยาน
ยังไงชื่อ ดามะ เอ่อชื่อ airport นะ ดาม
อะไรนะ
เห็นไหมชื่อสนามบินนะ
อ๋อ ชื่อสนามบินนั่นนะ
นั่นแหละ
ชื่อเออดัมมัมแหละ
อืม
สนามบินดัมมัม บัง บังปีกเครื่องบินพอดีว่ะ
นั่นไหม นั่นแหละนั่งหลังไง
อันนี้นี่เป็นสนามบิน เก่าเขามั้งเนี่ยเนาะแรกๆเลยเนาะ ฝั่งนู้น กำลังจะเข้า จะขึ้นลำแล้ว เอาแล้วครับ เครื่องกำลังจะขึ้นลำครับ เริ่มขึ้นแล้วครับ อย่างสวยงามนะครับ ภาพบรรยากาศ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ที่ดำมัม เจอกันไฟ ตอนนี้เครื่องบินก็ ได้ลงจอดที่ สนามบินโดฮาครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปต่อ เครื่องไฟ เวลา เช็คอินเข้าเกต โดฮาสุวรรณภูมิ เวลาของที่นี่ประมาณทุ่ม ทุ่มยี่สิบ เครื่องกำลังจอด กำลังจอด ก็ลงมาจากเครื่องเรียบร้อยแล้ว กำลังเดิน ไปตาม
เชื่อมเชื่อมเน็ตมีเน็ตปะ ไปไปรับปะ
นี่ครับบรรยากาศ อยู่ สนามบินกาตาร์นะครับ
สนามบินกาตาร์ครับ
นี่ครับ สนามบินกาตาร์นะถึงกาตาร์แล้ว บรรยากาศก็จะ ประมาณนี้นะครับ โอ้ หลีกทางเขาเนี่ย กล้องหลีกทางเขา ก็ตอนนี้ก็ลงมาถึงสนามบินโดฮาเป็นที่เรียบร้อยครับ
อืม
รอต่อเครื่อง
ให้ใส่อะไรอีกมั้ยเนาะ
ไป สุวรรณภูมิต่อครับ
ได้ไหม
บรรยากาศ ของช่อง
น่าจะได้อยู่มั้งเห็นมีอะไรเนี่ยนู่นอะไรส่งมาเพียบเลยได้แล้ว
นี่ก็ คงคืนนี้ก็คงจะเจอกันที่สุวรรณภูมินะครับ
ได้ไหม
เอ้ยเสียดายแท้โทรหาบ่รับเนี่ย ไอ้เนี่ยในตั๋วมันทำไมไม่บอกประตูไหนวะ
ชมบรรยากาศ ข้างนอกครับ เดินเลาะตอนนี้แบตก็ ใกล้จะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วครับ เข้าเขตประตูขึ้นเครื่องต่อเครื่อง จากโดฮาไปสุวรรณภูมิครับ
Ladies and gentlemen, we now invite customers in zone number one, two, five and
ต่อเครื่องมาแล้วครับ
three to kindly proceed.
เรามานั่งโซนไหน
ครับตอนนี้ผมก็
ศูนย์หลัก
รอต่อเครื่องที่
โซนห้าเรานั่งอยู่นู่น
โดฮานะครับ ต่อไปสุวรรณภูมิ
เดี๋ยวไม่เป็นไรนั่งเฉยๆแล้ว
กำลังรอขึ้นเครื่องครับ
แต่มันจะเรียกเฉย
ไปถึงบ้านเราก็น่าจะประมาณ
ๆเดี๋ยว
เจ็ดแปดโมงแล้วนะครับ ต่อแถว เข้าประตูเครื่องบิน
พี่อะไรนะซีซีครับ
เอ
ซีซีอะไร F
ซี ซี เอฟ ของพี่อะไร ซี ซี เค ใกล้กัน
คน
F ของผม F
สองชั้นนี่หลีเลย เห็นไหม
ใจ
เราอยู่ข้างล่างไม่รู้
อยู่ในด้าน
ตัวไอ้ ที่เราอยู่ข้างบน
ยอด นี่อยู่ชั้นบนวะ
เนี่ยอ๋อ
เหมือนรถเมล์เห็นไหมรถทัวร์บอกนะ
ครับกำลังขึ้นเครื่องมาแล้วครับ รอไป
Welcome on board, second right, Mister Transit.
ทดสอบ
Welcome on board. So please do not take the video.
โอเค โอเค รอ กำลังหา เจ็ดโล โฟร์ โฟร์ เอฟ โฟร์ โฟร์ เอฟ อยู่ตรงไหนนี่ไง โฟร์ โฟร์ เอฟ
ก็อยู่ใกล้กันแหละพี่
เอออยู่ติดกัน
ใหญ่มาก
อันนี้
ซีซีไป
โฟร์ เอฟ อยู่ตรงนี้
ใช่ไหม
โฟร์ โฟร์ เอฟ sorry sorry อ๋อ โฟร์ โฟร์ เอฟ ตอนนี้ เวลาเจ็ดโมงสิบห้านาทีครับ ถึง ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เรียบร้อยครับ เตรียมเข้าไป เอากระเป๋าเดินทางครับ
แล้วก็คนนี้
เดินไป ที่ตรง
นี่เฟสสองไหมลูก
เจ้ากระเป๋าเดินทาง
ฮะ
ไม่รู้อ่ะมัน
อันนี้ฝั่งนี้เฟสสองนั่น
น่าจะใช่ว่ะเพราะว่า
นี่คือ โน่นเฟสหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น
มันจะ เป็นหนึ่ง
ไม่เคยลงฝั่งนี้สักทีนะ เนี่ยลงแต่เฟสหนึ่ง
อ๋อ อันนี้เฟสสองใช่ไหม
Main Terminal Building.
ตอนนี้ก็ถึงช่องรับกระเป๋าแล้วนะครับ นี่ครับช่องรับกระเป๋า กระเป๋าเดินทางแล้วก็ สัมภาระแล้วก็จะไปทำเอกสารแล้วก็ เดินทางต่อครับ สวัสดีครับ บรรยากาศครับ ตอนเช้า ตอน
ที่สบายดีนิ่ม
สุวรรณภูมิ
อย่างนิ่ม
นี่ก็นั่งรถไฟครับ เพื่อจะไป อีกฝั่งหนึ่งไปเอากระเป๋าเดินทาง